สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ ชาว YouTube และเพื่อนๆชาวแฟนเพจและ เอฟ ซี ทุกท่านครับผม อ้าวคลิปนี้เดี๋ยวเราจะพามาชม ของเล่นใหม่ของช่างแคปฮะนี่ ตัวนี้ครับ เครื่องกลึงครับซื้อต่อเข้ามา เออ หลายหมื่นอยู่ แปดเก้าหมื่นนั่นแหละ ก็ นี่ฮะ กลึงงานแรกแล้วครับนี่ เดี๋ยวจะให้ดูนะว่าช่างแคปกลึงอะไรครับ ยังแจ่มเลยครับที่กลึงไปอ่ะทำเองเลยสุดยอด เดี๋ยวเกียร์ตัวนี้ ช่างไปทำใหม่หัวหมูมาครับผม ตัวนี้นะเกียร์ เผื่อ เอฟ ซี ท่านใดสนใจอยากจะทำหรือไม่ก็ส่งให้ช่างแคปทำให้ได้ครับ ตัวนี้เป็นหัวหมูเออเนี่ยปิด ปิดตัวนี้เลย ปิดแล้วก็เจาะ เจาะรูนี้ช่างยังไม่ได้เจาะ แล้วก็ต่อเพลาเพลาออกมาตัวนี้วิน แล้วก็ใส่วินครับผม เนี่ยใส่วีไอวีคัทเนี่ยใส่เข้าไปก่อน นั่นจะมีทีเด็ดครับนี่ดูนะ ช่างทำเองเลยนะ ตัวนี้เนี่ยนี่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 กลึงเองเลยครับ นี่มีเครื่องกลึงแล้วนี่ นี่กลึงตัวเนี้ยเหล็กตัวนี้ครับ กลึงแล้วใส่ลูกปืนนะลูกปืนข้างใน หน้าตัวหนึ่งข้างหลังตัวหนึ่งสองตัวครับนี่ ใส่อย่างเงี้ย ใส่ใส่เพลาไปเดี๋ยวเอาไปประกอบไปดูครับ โอ้หนักเออเอาทีไปเอาทีละอัน เนี่ยเดี๋ยวทำให้ดู ก็ ดูเพื่อเป็นแนวทางครับผมหรือไม่ก็ สนใจก็ ทักมาครับช่างทำให้ก็จัดได้ครับ นี่ครับ ก็คือใส่วีคัตเข้าไปใช่ไหม ใส่วีคัตเข้าขัดใส่วีคัตเข้าไปปุ๊บ เราก็ปิดตัวนี้ครับ ปิดตัวนี้เออ ปิดตัวนี้แล้วก็ใส่ลูกปืนตัวนี้ ใส่ลูกปืนตรงนี้ครับ และเพลาเนี่ยก็ใส่เข้าไป นี่ เพลาเนี่ย นี่ยังช่างยังกลึงไม่เสร็จไหมนี่ยังยังเข้าไม่ได้ต้องกลึงให้มันเข้าได้ฮะ ก็ใส่ตัวเนี้ยเข้าไปตัวนี้ ตัวนี้ แล้วก็บึ้ม นี่แบบนี้ครับ เออ ดีนะ เวลาถอดก็ถอดมาทั้งหมดเลย เห็นไหม เนี่ยช่างที่กลึงงานแรกสวัสดีครับ
ใช่
อันนี้ยังไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย
อันนี้เหลือทำเกลียว
ตัวนี้นะ
ใช่
เออ โอ้หนักถือ เดี๋ยวมันเปื้อน
วางไว้นั่นแหละ
อันนี้มันเป็นเหล็กอะไรเนี่ยแป๊บอะไรเนี่ย หนายัง มันเป็นแป๊บยาวใช่ไหม
เล็บยาวสั่งตัดเอา
ทำไมเราไม่ซื้อมาเป็นท่อนยาวเลย
มันแพง
เอา มีลูกค้าสั่งไง
ช่างกิโลโลละเท่าไหร่ร้อย ร้อยสิบบาทมั้ง
อืม อันนี้อะไรอ๋ออันนี้ที่มัน ไม่รู้อะดูเอาเองเนี่ยอะไรนะ นี่ก็ อุปกรณ์กลึง เดี๋ยวหาที่ตั้งให้มันดูดีหน่อย
เพิ่งเอามายังไม่มีที่ตั้ง
เออจะเทพื้นตรงนี้ครับ ก็ เอฟ ซี สนใจก็ ช่วยค่าปูนหน่อยก็ได้ครับ คนละคิวคนละคิว <laughs> เทพื้น นี่ เออ ก็สนใจอยากกลึงอะไรก็ ส่งมาให้ช่างแคปกลึงได้ครับโอ้นี่ใบมีด นะ ส่วนคันนี้ก็เดี๋ยวจะวางเกียร์นะ เดี๋ยวจะวางเกียร์ ตัวนี้ก็อัดเรียบร้อยครับ แผ่น เอ้ยไม่ใช่แผ่น เพลาเพลาเพลา
เมื่อวานมาเจ้าหนึ่งอยู่สารคาม
อันนี้ก็เรียบร้อยครับ เหรอ โอ้ยสาขาไม่ไกลตรงนี้เอง วันนี้ก็ได้ทำต่อแล้วใช่ไหมนี่
ทำต่อสเปคนี้เลย
ไม่ไม่คันเนี้ยจะทำต่อวันนี้
อ๋อวันนี้ไปบุรีรัมย์ ไปไปซื้อเหล็ก
เอา ไม่ไม่สั่งให้เขามาส่งอ่ะ
ไปเลือกเองไปธุระด้วย
ใจจะใส่มาได้เหรอ เป็นเหล็กอะไร
ซื้อเหล็กแผ่น
อ๋อ นี่ไงเกียร์ ปาเจโร่สปอร์ตตัวนี้เป็นเฟืองใหญ่ไอ้เฟือง เอ่อเฟือง slow อ่ะเฟืองใหญ่ครับตัวนี้ จะได้ทำต่อแล้ว ก็นั่นฮะ สนใจถ้าจะกลึงอะไรก็ สอบถามได้ครับ สอบถามได้เลย ก็ยินดีให้บริการครับผม นี่ เราร้อยตัวนี้ก็ เดี๋ยวจะเราวางคันต่อไป เนาะประมาณนี้ เดี๋ยวคลิปหน้าพามาดูใหม่ครับ น่าจะขึ้นโครงขึ้นอะไรเกือบเสร็จอะคลิปหน้า ดำ ตัดเหล็กรอแล้วเหล็กรางน้ำครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดแชร์และกดติดตามนะฮะ สวัสดีครับ